ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะเป็น หนังสือเงินล้านนะหนังสือเล่มใหม่เนาะ ก็ เมื่อที่แล้วแอดทำสรุปไว้นะครับแอดทำสรุปแต่ละเล่มไว้แต่ว่าแอดไม่ได้ลง แล้วก็เข้าไปที่ตัวกลับ6446นะครับ เพราะว่าแอดไม่ได้ลงเนาะแอดเขียนใส่กระดาษทิ้งไว้นะครับ ก็พอดี รอบที่แล้วยอดวิวต่ำนะยอดวิวต่ำพอไม่มีคนค่อยเข้ามาดู สูตรแอดนะครับแอดก็เลย ไม่ได้ลงนะครับ ก็ไม่มีกำลังใจลงก็เลยไม่ได้ลงให้นะก็เข้าไปตัวกลับนะ เดี๋ยวแอดหา แผ่นกระดาษเจอเดี๋ยวแอดจะเอามาให้ดูนะ FC ไม่ค่อยเข้ามาดูนะงวดที่แล้วแอดก็เลย ไม่อยากลงนะ ก็ คลิปนี้ก็เป็นหนังสือเงินล้านนะเงินล้าน ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะคำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูกันครับสำหรับหนังสือเล่มใหม่นะครับเล่มใหม่ ก็เป็นเงินล้านนะครับเงินล้าน ประเด็นหน้าปก3กับ2นะครับ3กับ2ก็จะมี2เด่น3ตัว3 2 0นะครับดึงเด่นมาที่3กับ2เนาะ ก็จะมี3 7 3 5นะครับ3 4 3 1แล้วก็2 7 2 5 2 4แล้วก็2 1นะครับ ส่วน0นะครับก็จะมี07นะครับ05นะครับ04นะครับแล้วก็01นะครับ นี้ดับคู่ท้ายล่างนะครับเอสไม่เคยตามนะครับเอสก็ไม่รู้ว่ามันเข้าดีหรือเปล่านะครับต่อไปกันต่อเนาะ ไม่มีข้อมูลเพียบนะครับเล่มนี้ ก็เพิ่งมางวดแรกเนาะ ก็มากันเลยนะครับสำหรับ บางยีนะบางยี 329นะครับ329ตรงไหน แม่นก็ FC แนะนำมาได้นะเพราะ FC จะดูเยอะกว่าแอดนะครับ แอดเพิ่งซื้อมานะครับเล่มนี้เนาะ ก็ยังจะไม่รู้บรรยายตรงไหนเด่นรางวัลที่1 329 329มี30 34 37 20 24 27 90 94แล้วก็97ขอเวลาสัก3งวดครับแอดจะจับทางได้นะครับ จับทางได้ ก็สรุปรางวัลที่1นะครับให้เด่นที่7กับ9นะครับ7กับ9ส่วน4ตัวมี7 9 5 1นะครับดึงเด่นมาที่7กับ9เนาะ ก็จะมี75นะครับ71 73 72 95 91 93และก็92นะครับ ส่วนเลข2ตัวท้ายนะครับบางยีเนาะบางยี537นะครับ537ก็จะมี52 58 56 32 38 36 72 78แล้วก็76นะครับ ส่วนสรุป2ตัวท้ายนะครับ6870นะครับ6870ก็จะมี67นะครับ60นะครับ65นะครับ63นะครับ87นะครับ80นะครับ85นะครับแล้วก็83นะครับ ก็มาหน้านี้นะมาแคปไว้นะครับ จานแม่นจริงนะครับ30 บาท7กับ5นะครับ7กับ5 7 2 7 0 7 4 7 3 7ก็12 10นะครับ52 50 54 53 5ก็14 13นะครับ ผู้เท่าปลาแก่นะครับ3กับ5นะครับ3กับ5ดึงเด่นมาที่3กับ5เนาะ งวดที่แล้วแอดจับ3553ก็ไปออกออมสินนะ ออกออมสิน ก็จานเปียนับ100 ล้านเนาะ เด่นที่1กับ7 1กับ7เด่น1รอง7นะครับ ทับกระดานนะครับทับกระดาน3กับ0นะครับ3กับ0ก็ขุมทรัพย์รางวัลที่1นะครับ2กับ7นะครับ2กับ7 2 2 0 2 4 2 7ครับ70 74 75นะครับ รางวัลที่1นะครับ ก็ขุมทรัพย์เลขท้าย2ตัว2กับ6เนาะ27 23 21 20นะ67 63 61 60นะ แว่นสีชานะเด่นไปที่6นะ67 97 37 65 95 35นะ68 98แล้วก็38ครับ บางมากเลยนะครับเล่มนี้ น้ำทิพย์ VP นะครับน้ำทิพย์ VP สรุปทั้งเล่มนะรางวัลที่1 4นะครับ4เลขเคียงรางวัลที่1 2 0 4นะครับ ก็จะมี47 45 41นะครับ รองก็จะมี27 25นะครับ2ตัวนะครับเด่นที่2เนาะ2ก็มี26 27 28นะครับ รองก็จะมี56กับ58นะครับ58 58ก็ออกไปแล้วเนาะ ก็มาดูหน้าปกหลังนะครับ เลขเงินล้านนะครับเซียนเต๋าถุงเงินนะครับ7012นะครับ ถุงเงินก็3254นะครับ เด่นที่7กับ1นะครับ7กับ1 3ตัวมา701นะครับ ก็จะมี73 72 75 74 13 12 15แล้วก็14นะครับ03 02 05แล้วก็04นะครับ23 22 25แล้วก็24นะครับ ก็คลิปนี้สั้นนะเพราะว่าบางเนาะมีแค่ ประมาณ 3-4 หน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับ FC ท่านใดสนใจสมัครสมาชิกช่องก็กดเข้าไปได้นะครับที่หน้าช่อง ก็มีเลขเด็ดๆให้นะครับเลขคำนวณของแอดนะครับงวดที่แล้วก็เข้าไป46ตรงๆนะครับ ส่วนสายวิ่งก็เข้าไปที่6ตัวเดียวเน้นๆนะครับ เน้นๆสูตรตัวเดียวนะครับที่แอดลงให้นะครับ ถ้าใครเห็นคลิปก็มาคอมเมนต์ได้นะครับว่าเห็นจริงนะครับ ว่าแอดก็ลงให้นะครับงวดที่แล้ว เด่นตัวเดียวที่6เนาะ วันนี้ก็คำนวณแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลงเดี๋ยวรอหนังสือเสร็จก่อนนะครับจะลงนะ ใครสนใจ สนับสนุนช่องก็มีหมวด Super Thanks นะครับกดเข้าไปได้เนาะ มีผลิตภัณฑ์เป็นหนังสือนะครับท่านใดสนใจหนังสือเล่มไหนก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับเป็นการสนับสนุนช่องนะครับ ก็ฝาก FC เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ